พี่น้องครับ คลิปนี้สิมาเว้าเรื่องป้ายทะเบียนครับ อันนี้คือป้ายทะเบียนแบบธรรมดา อันนี้ธรรมดามากๆ ครับ เดี๋ยวพาไปดูป้ายทะเบียนแปลกๆ ตามมา
Okay.
ก็จบลงไปแล้วเจ้าค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้น็อคยกแรกด้วยนะเจ้าค่ะ แช่ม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 